อ่ะวันนี้เรากลับมาที่ map The Moon Wake Up กันบ้างครับโอ้โหไม่ได้เล่นกันโอ้โหเป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย <laughs> แบบนี้อ่ะกลับมาแล้วนะครับและเสียงตอนนี้เออผมน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งท่านผู้ชมน่าจะใกล้หายแล้วนะครับแต่ก็ยังยังไม่ได้หายดีขนาดนั้นนะครับผมแต่พอจะอัดคลิปได้แล้วนะครับโอเคแบบนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับยานก็เพิ่มเข้ามาเป็นสองลำแล้วนะครับ <laughs> คือไม่ต้องแย่งกันแล้วตรงนี้แต่รู้สึกว่าแมปนี้เขาจะมีอะไรอัพมาเยอะเลยเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูผมกำลังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรอ่ะก่อนที่ดวงจันทร์จะมาชนโลกนะครับเขารู้สึกว่าเขาจะเพิ่มดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็ดาวยูเรนัสมาอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าโคตรแปลกท่านผู้ชมดาวพฤหัสไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ตื่นขึ้นนะอันนี้เราสามารถที่จะขับเข้าไปข้างในได้เลยนะครับและข้างในก็เออเขาเรียกว่ามีไม่มีพื้นผิวอยู่แล้วนะครับสำหรับดาวพฤหัสเป็นดาวแก๊สนะแต่ว่าเขาก็ทำรายละเอียดมาด้วยนะครับเดี๋ยวลองพาเข้าไปดูถ้าเกิดว่าเราตกเข้าไปอยู่ในดาวพฤหัสจะเป็นยังไงดาวอังคารก็จะมีเออเขาเรียกว่าเป็นพื้นผิวนะครับผมสามารถเอายานลงไปจอดได้ตรงนี้แต่ดาวพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูเออเอาดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้โคตรแปลกท่านผู้ชมเดี๋ยวลองเอาดาวพฤหัสเข้าไปดูครับ <laughs> จะเป็นยังไงนี่เอาหน้าจุ่มอืมมันก็จะเป็น ฝุ่นหมอกแบบนี้นั่นเองนะครับคือเราแทบไม่เห็นตัวยานเราเลยนะครับผมซึ่งดาวพฤหัสก็คือดาวเคราะห์แก๊สนี่แหละนะครับผมเข้ามาก็คงประมาณนี้แหละผมคิดว่านะนี่ไงพอออกมาก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็เจอดาวเสาร์นั่นเองดาวเสาร์ก็เป็นดาวเคราะห์แก๊สเหมือนกันนะครับใหญ่รองลงมาจากดาวพฤหัสนั่นเองดาวพฤหัสก็จะใหญ่กว่าดาวเสาร์นะแต่ดาวเสาร์ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับเดี๋ยวลองพาเข้าไปดูว่าดาวเสาร์ก็ไม่มีพื้นผิวเหมือนกันนะครับผมนี่เลย <laughs> มันก็จะเป็นแบบว่ากลุ่มควันแบบนี้เลยนั่นเองครับเฮ้ยผมว่าเกมเขาทำดีนะ ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่เลยนะครับผมซึ่งปัจจุบันมนุษย์ก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้ดาวพวกนี้มันมีพื้นหรือเปล่าแต่ไม่ไม่น่ามีครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นดาวแก๊สนะเข้าไปก็มีแต่แก๊สอัดอยู่ข้างในนะครับอ่าแล้วก็ดวงสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาคือยูเรนัสครับก็คือดาวที่ตื่นขึ้นแล้วก็บุกมาโลกเลยสามดวงดาวเอามาเอามาเพิ่มตอนนี้นะลองเข้าไปดูกันจะมีอะไรนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่ฝุ่นควันนะครับผมคือไม่มีพื้นผิวไม่มีพื้นผิวให้ลงจอดนั่นเองครับออกมาก็จะไม่มีอะไรแล้วนั่นเองท่านผู้ชมหมดแล้วและปัญหาคือเขาจะเพิ่มมาทำไมครับตรงนี้มันมีจุดประสงค์อยู่นะครับผมท่านผู้ชมเห็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์และดาวพฤหัสไหมนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันซึ่งดวงจันทร์ของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสนะครับสามารถเข้าไปเหยียบพื้นผิวของมันได้นั่นเองอ่ะและนี่ก็คือดวงจันทร์ของดาวเสาร์นั่นเองครับชื่อว่าไททันนะอันนี้นะครับผมโอเคเข้าไปเหยียบดูมันก็จะมีให้สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจโอเคเดี๋ยวผมกด reset everything ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันเอ่อต้องทำอะไรนะครับโอ้ต้องขุดมูลจุ้ยเหรอในตัวผมมีมูลจุ้ยเต็มเลยว่ะเดี๋ยวลองดูได้ไหมโอ้ได้ด้วยแต่รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้ไม่เยอะนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมลองใส่ไปให้เต็มร้อยดูก่อนนะครับจริงๆถ้าเราไม่ใช้เอ่อสูตรแอดมินเราก็ต้องมาขุดตรงนี้นะท่านผู้ชม เออขุดเพื่อแบบว่าไม่รู้ว่าสร้างอะไรเหมือนกันนะอันนี้ครั้งแรกของผมเหมือนกัน เออเดี๋ยวลองดูโอ้มันไม่ใช่มูลจุ้ยธรรมดา เออมันเป็นมูลจุ้ยอันนี้ ผมน่าจะต้องเสกไอ้มูลจุ้ยอันนี้นะท่านผู้ชมน่าจะง่ายกว่าโอเคทีนี้เดี๋ยวลองใส่ให้เต็มดูนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเดี๋ยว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 ทำไมผมตกโอ้โหโคตรเท่เฮ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้มันเอ่อมันดีดผมออกจากดวงดาวเลยวะเนี่ยเอาแล้วเมื่อกี้มันมี barrier อยู่ไม่ใช่เหรอวะอ๋อนี่ไง โอเคต้องอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับเฮ้ยเราสร้าง barrier ไว้เพื่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองเอาใหม่เอาใหม่โอ้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแต่ว่ามันสร้างได้หลายที่เลยตรงนี้ก็สร้างได้นะครับเดี๋ยวลองลองสร้างดูก่อนว่ามันจะเป็นอะไรเอาไว้เดี๋ยวโอ้โหของหายหมดเลยโอ้โหมันขึ้นน้อยมากท่านผู้ชม เอ่อมันได้ทีละหนึ่งเองนะครับก็คือ ใช้ไอ้มูลจุยเอ่อเมทันไนท์อะไรเนี่ยคือมันได้ทีละกดทีก็ได้แค่หนึ่งนะครับผมคือน้อยมากท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมก็เสกมารัวๆเลยนะครับ <laughs> ก็มันน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเต็มร้อยแล้วจะเป็นยังไงโอเคใกล้เต็มร้อยแล้วนะครับโอ้โหใส่นานมากท่านผู้ชมเดี๋ยวผมยืนห่างๆก่อนดีกว่ายืนห่างๆเดี๋ยวมันพาผมตกดาวอีกนะครับขี้เกียจไปเกิดใหม่แล้วบินมาใหม่แล้วนะครับโอเคลองให้เต็มร้อยดูว่าจะสร้างอะไรขึ้นมาอีกนะครับตรงนี้โอ้โหมีให้ใส่ทองด้วยเหรอแล้วทองเอามาจากไหนอะทองเอ่อโอ้โหมันมีให้สร้างหลายจุดเลยนะครับเนี่ยโอเคอันนี้ใส่ได้ทีละสองนะครับโอเคผมก็จะลองใส่ไปดูว่าเจ้าดาวไททันเนี่ยถ้าสมมติว่าสร้างหมดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับโอเคยังดีอะอันนี้ใส่แป๊บเดียวเต็มนะครับผมโอ้เหมือนจะเป็นเครื่องขุดทองมั้งเนี่ยท่านผู้ชมเออแล้วทำไงอะกด E กด E ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอะโอเคเดี๋ยวผมมีสร้างอีกอันนึงแล้วกันมันจะมีเอ่อสี่อันนะครับผมให้เราสร้างบนดวงจันทร์อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับผมกดทีก็ได้ทีละเอ่อทีละสี่นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเร็วอยู่โอเคผมจะรีบสร้างอ่าโอเคในที่สุดก็สร้างเสร็จแล้ววู้อันนี้มันเครื่องผลิตมูลจุ้ยเหรอหรืออะไรอะเออมันพุทวันมันต้องเอาอะไรมาใส่วะเนี่ยอืมไม่แน่ใจเลยว่ะหรือว่าไอ้ที่ขุดนี้วะที่ขุดนี้ได้อะไรอะอ่ะผมลองเอ่อเสกทองขึ้นมาแล้วกันนะครับอืมใส่ใส่ได้หรือเปล่าอันนี้เอานี่ไงเออใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับอืมไม่แน่ใจว่า เครื่องนี้มันจะสร้างอะไรเหมือนกันนะเออใส่ได้หลายอันเลยปะ อ๋อใส่อันเดียวก็พอเหรอ เออใส่แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ยอันนี้ผมงงมากเลยโอเครู้สึกอันนี้จะต้องใส่ไอ โอ อาร์ อี นี่คืออะไรวะเดี๋ยวผมเสกเลยแล้วกันผมไม่รู้ว่าคืออะไรต้องเสกเอานะฮะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะทำไมมันเสกไม่ได้อะ เออออยเหรอไม่ใช่ดิไม่ใช่ออยมันคืออะไรวะล่ะเอออันนี้ก็เครื่องผลิตอะไรก็ไม่รู้นะครับอืมพอเวลาใส่เครื่องมันก็ทำงาน เอออันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่ะเครื่องขุดเจาะก็เจาะต่อไปอ๋อได้ได้ทองมาเนี่ยแหละครับผม เพื่อเอาไปใช้กับเครื่องนี้นะครับอืมแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าใส่แล้วได้อะไรโอเคเดี๋ยวเราย้ายไปอีกที่ดวงดาวนึงดีกว่าไอ้ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะครับตอนนี้ดวงจันทร์ก็ใกล้ชนโลกแล้วนะท่านผู้ชมแต่อันนั้นเราจะไม่สนใจนะครับเราจะสนใจพวกดวงดาวพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วมันจะได้อะไรนะหรือตอนดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวยูเรนัสตื่นขึ้นเอ่อดาวดวงจันทร์มันจะไม่ตามไปด้วยวะเอออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองสร้างทุกอันดูว่าจะเป็นยังไงอ่าอันนี้ก็จะมีให้สร้างเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต้องลองสร้างดูก่อนอุ้ยอันนี้แป๊บเดียวเองท่านผู้ชม นี่ไงได้แล้วโอเคหรือว่าเราต้องขุดจากตรงนี้วะมันคืออันนี้หรือเปล่าวะไอ้ดำๆนี่คืออะไรแร่อะไรเออต้องลองขุดดูก่อนนะครับเป็นแร่ใหม่หรือเปล่าอ๋อมันก็คือแบบเดียวกันเลยครับอืมไอ้ดำๆแบบนี้เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องขุดแล้วครับผมอุ้ยตรงเอ่อดวงจันทร์ เออดวงจันทร์ของดาวพฤหัสนะครับมันมีหลายดวงเลยผมไม่รู้ว่าดวงนี้มันคือดาวอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อดวงจันทร์ ไอ โอ นะครับผมชื่อของเอ่อดวงจันทร์ดวงนี้นะโอเคอันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันโอ้เป็นเครื่องขุดเจาะ หรือว่าตรงนี้มันคือเครื่องขุดเจาะหมดเลยวะ เอออาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะอ่าอันนี้ผมว่าน่าจะขุดนี่ไงขุดเหมือนกันแต่ว่ามันขุดอะไรวะเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอมันขุดเสร็จนะครับเนี่ยโอ้ เครื่องขุดมูลจุยเอ่อมูลจุยธรรมดาเลยนะครับผม โอเคผมก็จะสร้างให้มันครบทุกเครื่องเลยแล้วกันเผื่อมีอะไรนะครับอ่ามีสามเครื่องเอ่อแล้วมีอะไรอีกไหมให้เราทำบนเอ่อดวงจันทร์ไอโอรู้สึกจะไม่มีแล้วนะเหมือนเอาไว้ผลิตมูลจุยนะครับผมให้เรามีมูลจุยได้เยอะขึ้นนั่นเองแต่ว่าไอ ออมันคือแร่นะครับไอออที่เรา ยังหาไม่ได้ไม่รู้ว่าแร่อะไรอะดิปัญหาคือมันเอามาจากไหนนะครับไอ้แร่นี้ที่ต้องเอามาใส่ไอ้เครื่องมูลจุยเดี๋ยวลองกลับมาดูที่ดวงจันทร์ไททันก่อนนะครับเผื่อมีอะไรเนี่ยเขาบอกให้ใส่แร่เว้ย เออใส่แร่อะไรวะไม่เห็นมีแร่ให้ใส่เลย <laughs> แต่ไอ้ทองเนี่ยมีมีให้ใส่อยู่นะครับอืมแต่ใส่ไปก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเครื่องขุดทองเฉยๆนะครับผมเก็บมาก็จะได้ทองมาเอาไปใส่เครื่องนี้โอ้นี่ไงทองมันผลิตเป็นทองแท่งนี่เองหรือว่าอันนี้ก็คือเอาไว้ใส่อันนี้วะใช่ป่าวะเนี่ยโอ้ใช่เหรอโอ้ แล้วเราก็จะได้อันนี้มา นี่คืออะไรอ่ะเออในนี้มันเขียนว่าเอ่อ Endurance Potion นะครับหรือว่าก็คือยาความทนทานความอดทนความทนทานประมาณนั้นแหละคือกินไปมันจะแบบว่าเอ่อทนทานเหรอ <laughs> กินได้ด้วยนะครับอืมโอ้โอ้แต่ว่าเสียเลือดนะเนี่ยและอะไรทนทานวะผมไม่เข้าใจตรงเนี้ยอืมอ๋อก็คือใช้ทองแท่งนะครับเอาไปใส่ในนี้ทองแท่งเรียกว่าเป็นแร่แล้วเนี่ยพอเอาทองแท่งไปใส่ก็จะได้ไอยามานั่นเองครับนี่อะไรก็จะได้ยาความทนทานเออไม่มีอะไรเลยนะครับอืมผมก็นึกว่าจะมีอะไรนะเหมือนเป็นตัวช่วยมากกว่านะตรงนี้ตัวช่วยในการเล่นนั่นไงดวงจันทร์ชนโลกเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะรู้สึกว่าการอัปเดตในจักรวาลของเราน่าจะประมาณนี้นะครับเพิ่มดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวยูเรนัสเข้ามาและสามารถที่จะเอ่อเข้าไปข้างในดวงดาวได้ด้วยนะครับเข้าไปแล้วแบบไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนที่เราเล่นกันมันก็จะแบบว่ามีบรรยากาศอยู่ในนี้นั่นเองเออดาวพฤหัสโคตรน่ากลัวเลยนะดูภายนอกเหมือนจะสวยนะครับแต่เข้ามาภายในผมก็คงว่าประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรเลยถ้าตามที่ผมเคยดูข้อมูลมานะครับถ้าหากเกิดว่าตกเข้าไปในดาวพฤหัสเนี่ยมันก็จะไม่มีพื้นผิวให้เรายืนนะแต่ตัวเราเนี่ยจะถูกบดขยี้ด้วยแรงดันมหาศาลก่อนเลยนะครับผมอย่างแรกแล้วก็ถูกเผาไหม้ด้วยความร้อนสูงภายในบรรยากาศแก๊สในเนี่ยดาวแก๊สของดาวพฤหัสนั่นเอง แล้วก็จะถูกฝังลงในชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นแบบของดาวพฤหัสนะครับ แล้วเราก็จะเสียชีวิตอยู่ในนี้นั่นเอง ไม่รู้จะเข้าไปทำไม เข้าไปไม่มีอะไรนะครับ ดูข้างนอกก็พอ โอเคครับ รู้สึกว่าจะอัพมาเท่านี้นะในระบบสุริยะของเรานะครับ แต่ว่าก็จะมีเนื้อเรื่องใน The Moon Wake Up อี พี ที่ สิบเอ็ด เพิ่มเข้ามาด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทำให้ดูกันรอบหน้าแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้พามาดูระบบสุริยะที่เปลี่ยนแปลงไป ในวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม